สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็สวีเดนนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป ก็ทักทายคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล หากผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ขอ FC ลุงป้านะคะ ก่อนจะไปฟังข่าวคราวเนาะ มายเลิฟ เจเจ ได้ไปฟังนะคะ เพลงเก่า เพลงเก่าแล้วค่ะ โอ้ นานแล้วนะคะ แต่ก็ชอบไปฟัง ได้ไปฟังเพลงเก่าๆมา ร้องยังไม่ได้ค่ะ แต่อยากจะมาร้องให้ฟังค่ะ เอาความสุข ก็คือคิดถึงบ้านว่างั้นเถอะนะคะ คิดถึงบ้านเราเนาะนะคะ จากมาก็คิดถึง ก็เลยอยากจะเอาเพลงนี้มาร้อง แล้วก็ฝากไปถึงคนคนหนึ่งด้วยนะคะ <laughs> ก็เลยเอามาร้องให้ฟังเนาะ ก็คือ ไอ้ เขาเรียกอะไรนะ หนุ่มจินตนาการโลกเสมือนจริง เสมือนอยู่ในเหตุการณ์นะคะ <laughs> ร้องยังไม่เก่ง เสียงไม่ให้ คีย์ไม่ให้ ทุกคนคงรู้ มายเลิฟ เจเจ ร้องเพลงไม่เป็น แต่อยากร้องค่ะนะคะ ร้องยังไม่ได้หรอก แต่จดมาค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะคะ กลับมาหาเมียทีไรแล้วใจมันยุ่ง ไคแน่แต่มุงกินเหล้าแต่เช้ายันค่ำ ตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่มีชื่นช่ำ จ่มอยู่ม่ำๆจังซั่นหมดเดือนหมดปี เจ้าก็คือกันนั่นละ อย่าว่าแต่ข้อย ข้อยจ่มบ่อยๆ บ่แม่นย้อนเจ้านี่ติ กินเหล้าเมามาเซมาบ่เว้นสักที ก็เพราะสามีเซสั่ง ข้อยจั่งได้ว่า เจ้าจ่มให้ข้อยแต่เช้า บ่ให้กินเหล้าจั่งใดละเมียจ๋า จักหยังบ่หยังดอกนา พอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่าขึ้นโลดเว้ย คันเจ้าเซาเหล้ามื้อใด ข้อยสิเซาฮ้าย ข้อยสิกราบไหว้คุณละ ถ้าเจ้ายอมอด ข้อยเพียงเล่นไพ่ซื่อๆ เจ้าก็ถือโกรธ บัดกินเหล้าบดเงินนั้นบ่คิดเบิ่ง แค่เล่นไพ่เนาะ <laughs> เมาด้วยแล้วกัน <laughs> นะคะ อันนี้มันก็คือถูกใจพอไปฟังมาแล้วก็ถูกใจมันเป็นเพลงเก่านานแล้วค่ะ แต่ว่า มายเลิฟเจเจ ก็ไปฟังแล้วก็เอามาร้องนะคะ ยังร้องไม่เป็นหรอกค่ะ ขึ้นคีย์ก็ไม่เป็นลงคีย์ก็ไม่เป็นนะคะ เสียงขึ้นเสียงก็ไม่ได้ แต่ก็ชอบร้องเพลงชอบฟังค่ะ <laughs> เสียงไม่ให้แต่ใจรักเนาะ ก็เลยเอามาฝากนะคะสำหรับคนขี้เมาแล้วก็สำหรับคนที่ชอบไปเล่นสิ่งเหล่านี้ <laughs> นะคะ ก็คงเห็นหลายคนแล้วเนาะรวมถึง มายเลิฟเจเจ แหละค่ะทั้งดื่มทั้งเมานะคะ สมัยก่อนเนาะนะคะ ตอนอยู่บ้าน เมืองไทยนะคะ มันก็มีเล่นบ้างแหละนะคะตามภาษา <laughs> ภาษายังไม่มีครอบครัว <laughs> นะคะวัยรุ่นเนาะนะคะ พอเรามีครอบครัวแล้วนะคะ เราก็เลิกส่วนนั้นค่ะ แต่ก็ยังดื่มอยู่เพราะว่าดื่มกับแฟนเราเนาะนะคะ แต่ไอเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้ไปเล่นเหมือนเมื่อก่อนเนาะตอน วัยหนุ่มวัยสาวมีงานอะไรเงี้ยนะคะ นัดเจอเพื่อนฝูงเงี้ยก็เล่นเป็นธรรมดาค่ะ ทุกคนแหละค่ะนะคะ คนที่เข้าเล่นคนไม่เล่นก็มีเยอะแยะเนาะแต่เราคนหนึ่งนะคะ คือเปิดเผยตัวตนไม่ได้ปิดบังอะไร เป็นคนบ้านๆธรรมดานะคะ หาเช้ากินค่ำนะคะ เวลาว่างก็ไปกับเขานะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ สมัยก่อนเรายังไม่ได้มีอะไรที่มันมาผูกพันผูกมัดอยากจะไปไหนจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะทุกคน แต่พอเราแต่งงานมีครอบครัวแล้ว สิ่งเหล่านั้นมันก็เลิกไปเองแหละค่ะเพราะเราต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วก็แต่ว่าการดื่มของเราก็ยังดื่ม เพราะว่าแฟนก็ดื่ม เราก็สังสรรค์นะคะ คือไม่ได้ดื่มจนเมาค่ะ ก็คือดื่มก่อนกินข้าววันละแก้วอย่างนี้ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็ไม่ได้ดื่มทุกวันค่ะ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง บางทีก็เดือนครั้งหนึ่ง แล้วแต่อารมณ์นะคะ วันไหนอารมณ์แบบอยากจะดื่มนึกดื่มก็ดื่มสักแก้วอย่างเงี้ยเนาะ แก้กระหายเขาเรียกอะไร ดื่มน้อยเป็นยา <laughs> อะไรประมาณนั้นแหละค่ะ อันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะเนาะนะคะ สำหรับหนุ่มจินตนาการที่เอานะคะ หลายๆเรื่องเนาะออกมาพูดนะ มายเลิฟเจม ไม่อยากพูดถึงเขาเลยล่ะเนาะเพราะคดีก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ คือรอวันแค่วันที่ 26 27 แล้วนะคะ อีก2 วันนะคะ ลุงก็จะโล่ง เพราะว่าท่านทนายก็พูดแล้วว่า ยกภูเขาออกไป2 ลูกแล้วสบายใจทั้งลุงป้าด้วยนะคะ ป้าก็บอกอุ้ยสบายสบายแล้ววันนี้ <laughs> เห็นไหมที่ป้าพูดเนาะคะว่า มีความสุขว่างั้นเถอะค่ะก็คือ นะคะ แต่หนุ่มจินตนาการก็พูดแหละว่า ไอ้อะไรไม่มีพยานที่สำคัญสำคัญ นะคะ มีแต่อะไรสเปะสปะมาเป็นพยานให้ลุงป้าว่า หาว่าลุงป้าเอาพยานที่เด็ดๆออกหมดอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็อยากจะถามนะ เขาไม่ได้มาอยู่กับป้าทำไมเขาถึงจะรู้ว่าป้าน่ะ เอาพยานคนไหนออกบ้างนะคะ ก็มานั่งพูดนั่งจินตนาการแล้วว่าป้าเอาคนโน้นคนนี้ออก เอาพยานที่เป็นคนที่รู้ที่เห็นออกอะไรประมาณนั้นแหละ ในตามที่เขาพูดเนาะ ก็คงจะประมาณว่าไม่ยอมเอาตาอะไรประมาณนี้หรือเปล่ากลัวว่าตาจะไม่เข้าข้างในสิ่งที่เขาพูด แต่ว่าเขาไม่ได้พูดสิ่งนี้หรอก แต่ว่าความคิดของเขาเวลาเขาพูดอะไรออกมาเนี่ย เราเข้าใจแล้วก็ไปในทางนั้นแหละค่ะเนาะ ก็อยากจะบอกเขาเหมือนกันแล้วว่า ปล่อยให้ลุงเขานะคะ เขาจะเอาใครมันก็คือสิทธิ์ของลุงนั่นแหละ เขาจะตัดใครออกก็คือสิทธิ์ของลุงแหละ ลุงเขาก็ต้องมั่นใจเชื่อมั่นในทีมทนายของลุงนั่นแหละ ว่าจะทำดีที่สุด ท่านทนายบอกอะไรเอาอะไรไม่เอา เราก็ต้องทำตามนะคะ ในสิ่งนั้นๆ ท่านทนายเห็นแล้วว่าคนนี้ไม่มีประโยชน์ ตัดออกก็โอเค ตัดก็ตัด เพราะท่านสู้มาแล้ว ท่านรู้แล้วว่าแนวทางของท่านจะชนะหรือไม่ชนะใช่ไหมคะทุกคน พอรู้แล้วทำไมต้องเอาอะไรที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์ขึ้นไปล่ะ จริงไหมคะทุกคน อันนี้แหละก็เลยเอามาเล่าประมาณนี้แหละสำหรับหนุ่มจินตนาการเนาะก็เลยฝากเพลงนี้แหละค่ะ ไปหาหนุ่มจินตนาการเนาะปล่อยลุงค่ะ ลุงอีกแค่2 วัน อีกรออีก พอ2 วันเสร็จก็อีกกี่เดือน ตามกำหนดเขานั่นแหละ ก็รอฟังศาลตัดสินแล้วกันนะคะ ว่าลุงเราจะเป็นยังไงนะคะ หนุ่มจินตนาการเนาะไม่ต้องจินตนาการไปก่อนนะคะ ว่าลุงจะเอาใครออกไม่ใครออกนะคะ เพราะลุงเขาทำเราไม่เห็นเราอย่าไปพูดนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ฝาก FC ลุงป้านะคะ ทุกๆคนช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนี่แหละค่ะ แล้วก็บริษัทที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ มาดีพิษของคุณรัชนีลูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ และก็ของยูทูบเบอร์ FC สายลุงป้าทุกคนละค่ะที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ